บางครั้งคุณคิดว่าเหมือนคุณเป็นคนยื้อความรักเอาไว้ เพราะทุกวันนี้เขาไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณ คนรักทำราวกับว่าให้คุณตัดสินใจเอาเอง ว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไป ถ้าหากว่าคุณคิดจะไปจากเขา เขาคงปล่อยคุณไป ไม่คิดจะฉุดรั้งเอาไว้ พอคิดมาแบบนี้ก็ทำให้คุณผิดหวังเสียใจมาก ไม่คิดเลยว่าคุณจะไร้ค่ามากขนาดนี้ และทุกครั้งที่คุณคิดแบบนี้ คุณก็ทนไม่ได้หรอกค่ะอยากจะหยิบยกเอาปัญหาทั้งหมดเคลียร์กับเขาให้รู้เรื่อง ทุกเรื่องที่คุณรู้ทันเขา ถ้าคุณหยิบยกเอามาพูดแล้วล่ะก็ ถือได้ว่าคุณสามารถกระชากหน้ากากเขาได้ ซึ่งถ้าหากว่าคุณทำแบบนั้น คนรักไม่มีวันยอมรับได้ เขาต้องคิดว่าคุณเนี่ยร้ายกาจมาก เพราะแต่ไหนแต่ไรการที่อยู่ด้วยกัน คุณระมัดระวัง ไม่ทำให้เขาเสียศักดิ์ศรี แม้ว่าบางครั้งเขาทำผิด แต่คุณก็ไม่เคยพูดให้เขาเสียใจ
อาจารย์ขอกำลังใจจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์ ติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอบพระคุณมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ คุณผู้ชมคะ คอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ คือการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศีค่ะ ดังนั้นเนื้อหาคลิปจึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักและกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่ หากสนใจคลิปนี้ชมเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เอาละชาวราศีพฤษภเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภเรื่องมีอยู่ว่า ที่ผ่านมาราศีพฤษภบางคนกักเก็บปัญหาไว้ที่ตัวเอง แม้ว่าคุณจะทุกข์ใจแค่ไหน แต่ก็เก็บความทุกข์ไว้ในใจ ดังนั้นคุณจึงอยู่ท่ามกลางความกดดัน ราวกับว่าคุณตกอยู่ในสภาพ น้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ได้ สาเหตุที่คุณต้องทำแบบนี้ เพราะคุณตระหนักว่าถึงคุณจะรู้ทันคนรักทุกอย่าง ขืนคุณเอาสิ่งเหล่านี้มาพูดกับเขา มันอาจกลายเป็นชนวนเกิดความบาดหมางใจกัน และถ้าหากว่าคุณควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ อาจเป็นปัญหารุนแรงบานปลายจนถึงขั้นทำให้คุณกับเขาเลิกกันแต่ถ้าหากว่าราศีพฤษภคนใดไม่แคร์หรอกที่จะเลิก ดังนั้นคุณจะไม่กักเก็บปัญหา กักเก็บความทุกข์ไว้ในใจหรอกค่ะ มีอะไรก็พูดออกมาให้หมด ต่อให้เคลียร์กันไม่ได้ ปรับความเข้าใจกันไม่ได้ คุณก็ไม่สน ถ้ามันจะต้องเลิกกันจริงๆ คุณก็จะไม่ฝืน เลิกก็คือเลิก ฉะนั้นราศีพฤษภบางคนก็คงเลิกไปแล้ว แต่ความหมายของไพ่บรรยายถึง ราศีพฤษภที่ยังไม่เลิก ในเมื่อว่าคุณยังไม่เลิก ที่ผ่านมาคุณจึงกักเก็บปัญหาไว้ที่ตัวเอง ยอมเป็นฝ่ายทนทุกข์ แต่กลายเป็นว่าการที่คุณทนทุกข์แบบนี้ เป็นการส่งเสริม เป็นการให้ท้ายคนรักซะอย่างนั้น ที่ผ่านมาคนรักทำให้คุณเสียใจซ้ำซาก ไม่เคยเห็นแก่สายใยความผูกพัน ดังนั้นวันนี้คุณจึงลังเลใจว่า ควรจะทนต่อไปไหม หรือว่าไม่ต้องทนอีกแล้ว เพราะทุกวันนี้คนรัก เขาทำตัวเลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนแทบจะเรียกได้ว่าเหมือนเราไม่ใช่คนรักกันอีกแล้ว บางครั้งคุณคิดว่าเหมือนคุณเป็นคนยื้อความรักเอาไว้ เพราะทุกวันนี้เขาไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณ คนรักทำราวกับว่าให้คุณตัดสินใจเอาเอง ว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไป ถ้าหากว่าคุณคิดจะไปจากเขา เขาคงปล่อยคุณไป ไม่คิดจะฉุดรั้งเอาไว้ พอคิดมาแบบนี้ก็ทำให้คุณผิดหวังเสียใจมาก ไม่คิดเลยว่าคุณจะไร้ค่ามากขนาดนี้ และทุกครั้งที่คุณคิดแบบนี้ คุณก็ทนไม่ได้หรอกค่ะอยากจะหยิบยกเอาปัญหาทั้งหมดเคลียร์กับเขาให้รู้เรื่อง ทุกเรื่องที่คุณรู้ทันเขา ถ้าคุณหยิบยกเอามาพูดแล้วล่ะก็ ถือได้ว่าคุณสามารถกระชากหน้ากากเขาได้ ซึ่งถ้าหากว่าคุณทำแบบนั้น คนรักไม่มีวันยอมรับได้ เขาต้องคิดว่าคุณเนี่ยร้ายกาจมาก เพราะแต่ไหนแต่ไรการที่อยู่ด้วยกัน คุณระมัดระวัง ไม่ทำให้เขาเสียศักดิ์ศรี แม้ว่าบางครั้งเขาทำผิด แต่คุณก็ไม่เคยพูดให้เขาเสียใจ ถนอมน้ำใจเขาเป็นที่สุดคุณเก็บความผิดหวังเสียใจไว้ที่ตัวเอง ไม่ให้เขารับรู้ แต่ว่าวันนี้คุณทนไม่ไหวแล้ว และเมื่อคุณทนไม่ไหว อยากจะปลดตัวเองออกจากพันธนาการ ออกไปจากบ่วงเวรบ่วงกรรมนี้เสียที แต่จนแล้วจนรอด ราศีพฤษภก็หวนคิดถึง เรื่องราวดีๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน คุณยังอาลัยอาวรณ์กับสิ่งดีๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน บางครั้งคุณคิดว่าถ้าคุณทนไปอีกสักนิดหนึ่ง อาจจะมีโอกาสดีๆทำให้คุณกับเขาสามารถปรับความเข้าใจกันได้ การที่คุณคิดแบบนี้ ก็เพราะว่าคุณยังเสียดายเวลาของการคบกัน และนึกถึงความดีของเขาบางอย่าง ที่ประทับใจและไม่มีวันลืม คุณจะเอาสิ่งนี้มาเป็นแรงบันดาลใจ และเอาสิ่งนี้เยียวยาใจ ปลอบใจตัวเองไว้ ฉะนั้นทุกวันนี้การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรักเมื่อเวลาที่คนรักทำให้คุณผิดหวังเสียใจ คุณมักจะเก็บเอาสิ่งดีๆที่คุณประทับใจในตัวคนรัก มาหักกบลบหนี้เรื่องแย่ๆของเขาเสมอ สาเหตุที่ราศีพฤษภทำได้แบบนี้ ก็เพราะว่าราศีพฤษภเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นและมั่นคง เก็บความรู้สึกเก่ง ใครจะบ่นจะว่ายังไงคุณเฉยคุณนิ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณทนไม่ไหว และถึงขั้นต้องพูดออกมาแล้วล่ะก็เปรียบเหมือนมีดกรีดใจคนเลยทีเดียวค่ะนี่แหละจึงเป็นสาเหตุทำให้ราศีพฤษภกลัวกลัวว่าถ้าคุณต้องพูดออกมาจริงๆคนรักเขาต้องจุกอกแน่ๆกับคำพูดของคุณแน่นอนคุณรู้ดีว่าความสัมพันธ์ต้องพังพินาศแน่ๆเวลานี้ราศีพฤษภลำบากใจมากต่อมาไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่าใจน้อยๆของชาวราศีพฤษภคงอยากจะโอดครวญว่าโอ้ยจะให้ฉันทนไปถึงไหนคนรักทำให้คุณผิดหวังเสียใจทำให้คุณผิดหวังเสียใจครั้งเดียวไม่ว่าแต่เขาผิดต่อคุณซ้ำซากใครจะทนไหวใช่ไหมคะคุณถือว่าที่ผ่านมาคุณยอมเขามามากแล้วแล้วจะให้ทนต่อไปอีกถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าคุณเกิดมาเป็นพ่อพระแม่พระให้คนรักแล้วล่ะแต่คุณก็ไม่อยากดำรงตำแหน่งเป็นพ่อพระแม่พระหรอกนะคะราศีพฤษภคิดว่าถ้าความรักมันต้องแลกมาด้วยความอดทนมิหนำซ้ำต้องแลกด้วยการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ราศีพฤษภย้อนถามตัวเองว่าถ้าจะมีรักแล้วมันยากลำบากขนาดนี้อย่ามีซะดีกว่าไหมชีวิตคุณจะได้พ้นเวรพ้นกรรมบางครั้งราศีพฤษภก็โทษตัวเองนะคะโทษที่คุณใจง่ายคุณใจดีเกินไปเข้าทำนองคำโบราณที่กล่าวว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดสุดท้ายชาวราศีพฤษภ ถ้าคุณจะอยู่ต่อไปยังไม่ต้องการร้างลาเลิกราวิธีเดียวที่คุณจะอยู่กับเขาได้ก็คือคุณต้องทนเขาให้ได้ค่ะถ้าถามว่าทนแบบไหนก็อยู่ในสภาพเดิมเหมือนที่คุณเคยทนเขานั่นแหละค่ะแต่เพิ่มเลเวลสูงขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้คุณสามารถอยู่กับเขาได้คือการที่คุณไม่ถือสาหาความเขา แม้ว่าเขาจะทำผิดต่อคุณแต่คุณก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นทำราวกับว่าคุณทนได้ทุกอย่างแบบนี้ต้องเรียกได้ว่าหัวใจคุณขั้นเทพพอราศีพฤษภบางคนฟังอาจารย์อ่านตีความหมายไพ่คุณคงจะพูดว่าทำไมต้องเอาชีวิตทั้งชีวิตมาทุ่มเทให้กับคนแย่ๆแบบนี้ก็อย่างที่เรารู้กันอันว่าเรื่องความรักมันเต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกซึ่งเราไม่สามารถประเมินอารมณ์และความรู้สึกของคนอื่นได้ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเลิกหรือว่าตัดสินใจอยู่ต่อไปก็ถือว่าเป็นความคิดของปัจเจกบุคคลซึ่งแต่ละคนสามารถเลือกชีวิตของตัวเองได้ฉะนั้นเราจะไม่ดูถูกกันนะคะสุดท้ายและท้ายสุดชาวราศีพฤษภคะทุกวันนี้เรียกได้ว่าคุณตกอยู่ในสภาพมืดแปดด้านยังไม่รู้เลยว่าจะหาทางออกยังไงนั่นหมายถึงว่าเวลานี้คุณยังเลือกไม่ได้ว่าจะเลิกหรือว่ายังอยู่ต่อไปคุณอาจรอเหตุผลมากกว่านี้ที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดว่าตกลงแล้วคุณจะรักหรือว่าคุณจะเลิกเอาละราศีพฤษภงั้นเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีพฤษภว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีพฤษภ New Love ความหมายของไพ่ New Love สามารถอ่านตีความหมายได้สองนัยยะค่ะนัยยะที่หนึ่งไพ่ New Love จะหมายความว่าจบสิ้นสุดความสัมพันธ์แล้วไปหาเอาใหม่ค่ะส่วนนัยยะที่สองหมายความว่าวันนี้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ค่ะถ้าหากว่าเมื่อก่อนคุณยอมคนรักจนเกินไปวันนี้คุณต้องตีกรอบความสัมพันธ์เอาไว้อย่างชัดเจนค่ะให้เขาอย่าล้ำเส้นคล้ายกับว่าคุณต้องจัดรูปแบบความสัมพันธ์ใหม่คุณจะได้ไม่ต้องตกที่นั่งทนอยู่ฝ่ายเดียวเอาละราศีพฤษภถ้าคุณเลือกว่าจะอยู่ต่อไปจะรักต่อไปดังนั้นความรักของคุณยังไม่จบนะคะเราจะมาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่สำหรับคืนนี้อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะเพื่อทำจิตใจให้สงบขจัดพลังงานด้านลบที่รับมาในวันนี้ออกไปให้หมดนะคะพร้อมรับพลังงานด้านบวกที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ